สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่นะครับหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเล่มสองนะครับ บทที่สี่ครับเรื่องสถิติหนึ่งนะครับแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง ครับนะมาเริ่มเลยครับ ข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าจงระบุวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะและ ข้อมูลของคำถามทางทางสถิติในแต่ละข้อต่อไปนี้ครับ ข้อหนึ่งครับ จำนวนลูกค้าเฉลี่ยที่เข้าใช้บริการร้านอาหาร กุ่นกินข้าว ชื่อร้านอาหารนะเนี่ยร้านร้านอาหาร กลุ่นกินข้าวครับเป็นเท่าใด นะครับ ข้อมูลทางสถิติตรงนี้เราสามารถเก็บรวบรวมได้ครับ เราจะหาค่าเฉลี่ยของลูกค้าได้ในแต่ละวันในแต่ละเดือนอะไรเงี้ย เราสามารถเก็บรวบรวมได้โดยการใช้อะไรครับ โดยใช้เครื่องนับก็ได้ หรือว่าใช้จากการสังเกตนับโดยตรงก็ได้อ่าเวลาเราตอบเลยจะตอบประมาณนี้ อืม นี่นี่ก็ได้คำตอบของครู นะข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งครับเราสามารถตอบได้นะครับว่าอ่าเราก็ตอบครับตอนนี้ข้อหนึ่ง เราสามารถตอบได้เลยนะครับ เราเป็นเป็นการเก็บรวบรวมแบบไหนนะครับ เราอาจจะใช้อะไรครับ ใช้การสังเกตก็ได้ครับบอกนี้ ใช้การ สังเกตนะครับนะ แล้วนับครับ แล้ว แล้วนับเลย นับโดยตรงเลยก็ได้นะครับ นับเลยว่ามีกี่คนนั่นเอง นะแล้วนับโดยตรงเลย นับโดยตรงเลย นะตัวนี้ หรือหรือร้านไหนอาจจะไฮโซหน่อย เราสังเกตไหมเวลาเราไปเข้าห้องน้ำอ่ะเห็นไหมพอเวลาเราไปเข้าห้องน้ำอ่ะมันจะมีตัวที่เป็นหมุนหมุนก๊อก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 อ่ะนั่นแหละจะเป็นตัวเก็บสถิติชั้นดีเลยนะตัวนั้นอ่ะร้านข้าวก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้ อาจจะมีใช้เครื่องนับครับ ใช้ เครื่องนับครับตัวนี้นะใช้เครื่องนับนะ จำนวนนะครับจำนวนลูกค้าครับ นี่นะ ก็ก็แล้วแต่นะครับจำนวนลูกค้าที่เขามา ทานข้าวร้านเรานะครับ ข้อหนึ่งก็ตอบประมาณนี้ ข้อสองครับ ข้อสองเขาบอกว่าผล ของการใช้ผักตบชวาในการบำบัดน้ำเสียเป็นอย่างไรครับ เอ่อตัวนี้ครับ ข้อสองนะอ่าข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะ ข้อสองครับ ผลของการใช้ผักตบชวาในการบำบัดน้ำเสียเป็นอย่างไร ตัวนี้จะเป็นการ เก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหน ต้องต้องการเก็บรวบรวมแบบโดยใช้อะไรครับ โดยใช้ผลการทดลองป่ะ เนาะเราถึงจะรู้ว่าน้ำเราเนี่ยมันดีหรือยังไม่ดีนะครับ ตัวนี้ ต้องใช้ต้องเก็บนะครับ เก็บน้ำ นะครับ นะครับ มาทดลองนะครับ ประมาณนี้ครับ ต้องใช้ผลจากการทดลองจากแลบครับ เราถึงจะสามารถบันทึกได้ว่านะ จึงจะสามารถนะครับ ทราบดีกว่า จึงจะสามารถทราบนะครับ ได้ว่าน้ำนะครับ ทราบได้ว่าน้ำผลเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ต้องเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณนี้ อืมนะนี่มันเป็นลักษณะคำถามปลายเปิดมากกว่าครับ เราลองนึกว่า เฮ้ย เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหนอันเนี้ยเนี่ยเรานึกเลยว่า เฮ้ย เก็บรวบรวมแบบไหน บำบัดน้ำเนี่ยเสียเนี่ยเราก็ต้องเอาน้ำไปมาทดลองครับ ว่าน้ำเนี่ยเอามาเข้าแลบเข้าผลการทดลองว่าเฮ้ยน้ำมันมีสิ่งเจือปนไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูต่อครับ ข้อสามข้อสามเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าความคิดเห็นที่มีต่อการจัดการจราจรใหม่ภายในตัวเมืองชลบุรีเป็นยังไงอ่านะไอ้ข้อหนึ่งอ่ะนับตรงๆ อันข้อสองอ่ะต้องมีการทดลองทราบว่าเป็นยังไง อันที่สามเนี่ยจะต้องไปทำอะไรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าการจราจรใหม่ในในตัวเมืองชลบุรีเนี่ยเป็นยังไง เราต้องไปสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ นั้นแสดงว่าข้อสองเนี่ยการเก็บรวบรวมข้อมูลคือใช้การสัมภาษณ์ครับนะใช้การสัมภาษณ์นะครับ หรือใช้อะไรหรือใช้แบบสอบถามก็ได้นะครับ ไม่สัมภาษณ์ก็ใช้แบบสอบถามครับ นี่การเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลของเรานะ ก็ไปสัมภาษณ์หรือแบบสอบถามใครก็คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น หรือว่าคนที่สัญจรไปมาประจำนะครับ ข้อสี่ครับ ข้อสี่น่าจะพออยู่ ข้อสี่เขาว่าไงครับ ข้อสี่เขาบอกว่าผักสวนครัวที่ปลูกมากที่สุดในหมู่บ้านคือผักชนิดใด การเก็บรวบรวมข้อมูลอันเนี้ยใช้อันเดียวกันกับข้อสามได้เลยครับนะ ข้อสี่ก็ตอบตอบเหมือนข้อสามเลยนะครับ ใช้การการลงพื้นที่ครับ ไปสัมภาษณ์เลย ไปสัมภาษณ์คนที่ปลูกผักอะครับ ในหมู่บ้านอะหรือทำแบบสอบถามก็ได้ครับนะ แบบสอบถามก็ได้แล้วแต่เลยครับนะครับตัวนี้นะไม่ยากนะครับอ่ะมาดูต่อข้อห้าครับ ข้อห้าไม่พอละข้อต้องลบ ข้อห้าเขาว่าไงครับ ข้อห้า ข้อห้าเขาบอกว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยตั้งแต่ปี สามเก้า ครับถึงปี ห้าเก้า เป็นอย่างไรครับ ข้อมูลตรงนี้มันประมาณกี่ปีครับเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีย้อนหลัง ถ้า ยี่สิบ ปีย้อนหลังไปถามพ่อแม่เราเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นักนะครับ ตัวนี้ต้องไปหาหน่วยงานที่เขารับผิดชอบโดยตรง พูดง่ายๆเราไปจ่ายตังค์ที่ไหนค่าไฟฟ้า เราอาจจะไปที่ เอ่อ กระทรวง เอ่อ ไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เออ ตัวนี้นะครับ เราต้องไป อันนี้ต้องไปขอข้อมูลนะครับ ย้อนหลังนะ เขาน่าจะมีสถิติอยู่ครับนะ จาก จากไหนได้บ้าง จากการไฟฟ้านะครับ จากการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคครับนะ บ้านเราอยู่ภูมิภาคไหนก็ไปตัวที่ใกล้ๆบ้านเราอะครับนะ ส่วนภูมิภาคหรือไฟฟ้านครหลวงก็ได้ครับ การไฟฟ้า นครหลวง อืม ใหญ่เลยตรงนี้นะ บางทีอาจจะวุ่นวายหน่อยก็ไปกระทรวงพลังงานไปเลย ไปถามนายกรัฐมนตรีก่อนนี่มีไม่ไปนะ เยอะไปครับ นะครับ ข้อห้าเนี่ยอาจจะใกล้ตัวเราหน่อยนะ สมมุติเราอยากรู้สถิติ เอ้ย ยี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ย เราจ่ายไปเนี่ยทั้งหมดไปประมาณกี่เดือนเนี่ย ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เดือนเนี่ย นะ เราจ่ายไปประมาณเดือนละเท่าไหร่ หาค่าเฉลี่ยยังไงอะไรเนี่ย เราไปขอย้อนหลังได้นะครับ แต่สถิติตรงนี้มันอาจจะมาจาก เอ้ย ใบจ่ายใบแจ้งหนี้อะครับ ใบเก็บไฟฟ้าของเราก็ได้นะครับผม อ่ะ นะครับ มาดูต่อข้อสองครับ ข้อสองเขาว่าไงเอ่ย ข้อสองเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่านิตยสารฉบับหนึ่งครับ ข้อสองเขาบอกว่านิตยสารฉบับหนึ่งครับ นะ เสนอข้อความเกี่ยวกับการออกกำลังกายของวัยรุ่นและก็วัยทำงานดังนี้ครับ โพชี้ฟุตบอลและแบดมินตันเป็นกีฬาสุดฮิตในการออกกำลังกายในเวลาว่างของวัยรุ่นและวัยแรกทำงาน และใช้เวลาเฉลี่ย สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ นักเรียนเป็นผู้ทำโพลเพื่อให้ได้ผลดังกล่าวนักเรียนต้องตั้งคำถามสถิติและวิธีการเก็บรอบรวบรวมข้อมูลยังไง เราจะตั้งคำถามยังไงดีนะ เราจะตั้งยังไงดีว่า เอ้ย เราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เป็นวัยรุ่นกับวัยทำงานเนี่ยชอบเล่นกีฬาอะไรถูกต้องไหม แต่โพลเนี่ยมันบอกมาแล้วไงนี่ไง แต่เขาให้เราย้อนกลับไงว่าเราตั้งตั้งคำถามยังไงให้มันตอบฟุตบอลกับแบดมินตันนะครับ นั้นแสดงว่าเวลาที่เราถามครับนะคำถามมันมันมันหลากหลายมันอยู่ที่การเขียนการพูด เราอาจจะถามแบบนี้ก็ได้นะครับ ตอบเลยนะนี่ข้อสองนะ เราจะตั้งคำถามสถิติว่าไงกีฬาก็ได้อะกีฬา ที่วัยรุ่นนะครับ นะที่วัยรุ่น และ วัย แรกทำงาน วัยแรกทำงานก็คือน่าจะทำงานใหม่ๆครับ นิยม เล่น กัน มากที่สุดนี่ไงนี่คำถามก็ได้อะนะ นิยมเล่นเล่นกันมากที่สุดเป็นกีฬาประเภทใดอะไรเนี่ย มากที่สุดนะและเขาบอกว่ามีมีค่าเฉลี่ยด้วยนะ สามถึงมากที่สุดและ นะครับและ ใช้เวลาครับ ใช้เวลา กี่วัน ต่อสัปดาห์เพราะว่าเห็นไหมมันมันบอกว่าต่อสัปดาห์ด้วยครับ นะต่อสัปดาห์ ตัวนี้ครับนะ ตัวนี้การเก็บรวบรวม <laughs> และก็วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะเราอาจจะใช้ การเก็บ รวบ รวบรวบรวม ข้อมูลนะครับ คือ คือการสัมภาษณ์ก็ได้ ตัวนี้ไปไปไปสอบถามได้เลยนะครับ การสัมภาษณ์หรือ หรือทำแบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามเนี่ยตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ตั้งคำถามนี่ตั้งคำถามแล้วนะครับเล่นอะไรมากที่สุดใช้เวลากี่วันต่อสัปดาห์การเก็บรวบรวมข้อมูลข้อมูลก็คือการสัมภาษณ์หรือสร้างแบบสอบถามหรือว่าทำเป็นโพลก็ได้ทำเป็นเหมือน Google Form อะไรอย่างเงี้ยนะโพลก็คือผลการสำรวจนะครับสุ่มเราอาจจะไม่ใช้ทุกคนใน ประเทศไทยอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะสัมภาษณ์เสร็จกว่าจะเก็บรวบรวมได้มันก็ใช้เวลานานเราอาจจะสุ่มกลุ่มตัวอย่างสักสิบคนสักยี่สิบคนในในละแวกชุมชนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เข้าข่ายกับพวกนี้นะ ประมาณนี้นะการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับแยกให้ดีนะอาจจะมีเอ้ยใช้การนับตรงๆเลยนะครับอาจจะใช้เครื่องวัดเหมือนข้อหนึ่งอันที่สองเนี่ยจะใช้ผลจากการทดลองจากแลบมายืนยัน อันที่สามที่สี่เนี่ยตัวนี้จะใช้บ่อยก็คือพวกการสัมภาษณ์การทำแบบสอบถามเก็บข้อมูลทางสถิตินะครับ ก็สุดท้ายอาจจะย้อนหลังนานๆเนี่ยจะต้องมีหน่วยงานหรือจะมีระบบคอมพิวเตอร์ที่ช่วยเก็บข้อมูลนะครับเหมือนในปัจจุบันตัวนี้ครับ โอเคครับวันนี้พอแค่นี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันในแบบฝึกหัดต่อไปครับผมสวัสดีครับ